สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่การคุยเจาะลึกเรื่องราวจากแหล่งข้อมูลที่เราสนใจกันนะครับ วันนี้เราจะมาเออลองพิจารณาเนื้อหาจากมาริกาเทวีสูตรนะครับ ซึ่งอยู่ในหมวดที่ว่าด้วยเรื่องความแตกต่างของสตรีครับ
ค่ะ พระสูตรนี้ก็น่าสนใจมากนะคะ เป็นเรื่องราวในสมัยพุทธกาลเลยค่ะ ที่พระเชตวานกรุงสาวัตถี
ใช่ครับ เรื่องมันเริ่มตอนที่พระนางมาริกาเทวี ซึ่งเป็นอัครมเหสีของพระเจ้าปเสนทิโกศลนะครับ ได้เสด็จเข้าเฝ้าพระผู้มีพระภาคเจ้า
แล้วก็ทรงมีคำถามที่เอ่อน่าคิดมากๆเลย
ครับ พระนางทูลถามถึงเหตุปัจจัยที่ทำให้ผู้หญิง หรือมาตุคามในโลกเราเนี่ยมีความแตกต่างกันไป เอ่อ รู้สึกจะมีอยู่ สี่ แบบหลักๆ นะครับ
ใช่ค่ะ สี่แบบ
คำถามหลักๆก็คือ เอ่อ ทำไมผู้หญิงบางคนถึง เอ่อ รูปไม่งาม ผิวพรรณก็ไม่ค่อยดี แล้วก็ยังยากจนขัดสน ทรัพย์สมบัติก็น้อย สถานะทางสังคมก็ต่ำต้อย
อืม
แต่บางคนรูปไม่งาม ผิวไม่สวยเหมือนกัน แต่กลับรวยมากเลย มั่งคั่ง สูงศักดิ์ก็มี
ค่ะ
แล้วก็มีอีกแบบที่ตรงข้ามเลยคือ สวยมาก ผิวพรรณดีๆ แต่เอ่อกลับจนซะงั้น ยากจนต่ำศักดิ์ไป
อือหือ แล้วสุดท้ายเลยทำไมบางคนถึงได้ทุกอย่างเลยคะ ทั้งสวย ผิวดี รวย มั่งคั่ง สูงศักดิ์ไปอีก
โอ้โห ครบเลยนะครับแบบนั้น
ครับผม เป็นคำถามที่ผมว่าหลายคนก็คงเคยสงสัยนะครับว่า เอ๊ะทำไมคนเรามันต่างกันขนาดนี้ อะไรอยู่เบื้องหลังกันแน่ เอาละครับ เรามาลงรายละเอียดกันดีกว่า เพราะผู้มีพระภาคท่านทรงตอบเรื่องนี้ไว้ว่ายังไงบ้างครับ
ครับ
พระองค์ก็ทรงอธิบายโดยใช้หลักเรื่องกรรมนะคะ คือการกระทำในอดีตชาติมันส่งผลมาถึงชาตินี้นะคะสำหรับประเภทแรกเลยที่ว่าทั้งรูปไม่งาม ยากจนแล้วก็ต่ำศักดิ์เนี่ย พระองค์ตรัสว่าอ๋อเหตุมาจากในอดีตชาติเนี่ยอ๋อผู้หญิงคนนั้นเป็นคนเขาเรียกว่าพื้นฐานจิตใจเป็นคนขี้โกรธง่ายนะคะ แบบว่ามีความคับแค้นใจเยอะ โดนใครว่านิดหน่อยนี่โอ้โห ขัดเคืองรุนแรงเลย แสดงอาการแบบฉุนเฉียวไม่พอใจออกมาให้เห็นชัดเจนเลย
อ๋อ คือเรื่องอารมณ์เป็นหลักเลยเหรอครับสำหรับเรื่องรูปลักษณ์
ใช่ค่ะ แล้วไม่แค่นั้นนะคะ ในอดีตชาติเนี่ยเขายังเป็นคนที่ไม่ค่อยให้ทานด้วย ไม่เคยสละทรัพย์ช่วยเหลือใครเลย ไม่ว่าจะเป็นข้าวน้ำเสื้อผ้าของใช้ต่างๆ ดอกไม้ของหอมหรือแม้แต่ที่นอนที่อยู่ตะเกียงอะไรพวกนี้แก่สมณะหรือพราหมณ์ แล้วก็อีกอย่างที่สำคัญมาก คือมีใจริษยา แรงมากค่ะ เห็นใครได้ดีได้ลาภยศสรรเสริญนี่ทนไม่ได้เลย ต้องคอยกีดกันคอยตัดรอนผูกใจเจ็บอิจฉาเขาไปหมด
โห
พอกรรมสามอย่างนี้มารวมกันทั้งโกรธ ทั้งไม่ให้ทาน ทั้งริษยา ผลมันก็เลยส่งให้เกิดมา เอ่อขาดทั้งรูปสมบัติ ทรัพย์สมบัติ แล้วก็สถานะทางสังคมไปด้วยเลยนะคะ
ฟังดูครบวงจรจริง ๆ นะครับ ทั้งเรื่องอารมณ์ภายในคือโกรธ ส่งผลต่อรูปลักษณ์ แล้วก็การกระทำภายนอกคือไม่ให้ทานกับริษยา ส่งผลต่อฐานะ สถานะโดยตรงเลยเอ่อแล้วประเภทที่สองล่ะครับ ที่ว่ารูปไม่งามเหมือนกัน แต่เขารวยแล้วก็สูงสัก อันนี้ต่างกันตรงไหนครับ
อ่าสำหรับประเภทที่สองนี้นะคะ ในอดีตชาติเนี่ยเขาก็มีพื้นฐานเป็นคนขี้โกรธเหมือนกันเลยค่ะ เหมือนประเภทแรกเป๊ะๆเลย โดนว่านิดหน่อยก็ปรี๊ดแตกเหมือนกัน อันนี้แหละค่ะ คือเหตุที่ทำให้เกิดมาชาตินี้ก็ยังรูปไม่งามผิวพรรณไม่ผ่องใส
ครับ
แต่อ่าจุดต่างสำคัญอยู่ตรงนี้ค่ะ คือถึงจะขี้โกรธนะ แต่ในอดีตชาติเนี้ยเขาเป็นคนชอบให้ทานค่ะ ให้ข้าวให้น้ำให้เสื้อผ้าของใช้ต่างๆ แก่สมณะพราหมณ์อยู่เรื่อยๆ แล้วก็ที่สำคัญอีกอย่างคือ ไม่มีใจริษยาค่ะ ไม่คิดกีดกันใคร เห็นใครได้ดีก็เอออนุโมทนาไม่ได้ผูกใจเจ็บอะไร
อ๋อ
ดังนั้นเนี่ยผลกรรมมันก็เลยออกมาผสมกัน คือผลจากความโกรธก็ทำให้รูปไม่งามไป แต่ผลบุญจากการให้ทานแล้วก็การไม่ริษยาเนี่ย มันก็ส่งผลให้เขาเกิดมารวย มีทรัพย์เยอะ มีฐานะดีสูงศักดิ์ได้นะคะ
อ๋อ อย่างนี้นี่เอง แสดงว่าตามคำสอนนี้ถึงจะมีข้อเสียเรื่องความโกรธ แต่ถ้าทำบุญด้วยการให้ทานไม่ริษยา ก็ยังช่วยให้เรื่องฐานะสถานะดีขึ้นได้เยอะเลยนะครับเนี่ย
ใช่ค่ะค่ะ
น่าสนใจมากที่กรรมแต่ละอย่างมันส่งผลเฉพาะส่วนของมันไปจริงๆ เอ่อ แล้วผู้หญิงประเภทที่สามล่ะครับ อันนี้ผลมันสลับกันเลย คือ สวย ผิวดี แต่ดันจนแล้วก็ต่ำสัก อันนี้เหตุผลเป็นยังไงครับ
ค่ะ ประเภทที่สามเนี่ยก็เหมือนสลับขั้วกับประเภทที่สองในบางเรื่องเลยค่ะ คือในอดีตชาติเนี่ยเขาเป็นคนอารมณ์ตรงข้ามกับสองพวกแรกเลย คือเป็นคนไม่โกรธเลยค่ะ ไม่เก็บความแค้นอะไรไว้ ถึงจะโดนว่าแรงๆแค่ไหนก็ทนได้ ไม่แสดงอาการฉุนเฉียวไม่พอใจอะไรออกมาเลย
โอ้โห เย็นมากเลยนะครับ
ใช่ค่ะ ซึ่งไอ้นิสัยเย็นๆ ไม่โกรธง่ายนี่แหละค่ะ คือเหตุผลตรงๆที่ทำให้เกิดมาชาตินี้ สวยเลย รูปงามน่ามองผิวพรรณผุดผ่องมาก
ครับ
แต่ก็น่าเสียดายนะคะ คือถึงจะอารมณ์ดีเยี่ยมเลย แต่พฤติกรรมด้านอื่นเนี่ยตรงกันข้าม คือไม่เคยให้ทานเลยค่ะ ไม่เคยสละอะไรให้สมณพราหมณ์เลยเหมือนพวกแรก แล้วที่แย่ไปกว่านั้นคือ มีใจริษยาแรงมาก เห็นใครได้ดีได้ลาภสักการะนี้ทนไม่ได้ ต้องคอยกีดกันตัดรอน ผูกโกรธเขาตลอด
อ้าว
ผลกรรมมันก็เลยออกมาผสมกันอีกรอบ คืออานิสงส์ที่ไม่โกรธก็ทำให้สวยไป แต่กรรมที่ไม่ให้ทานแล้วก็ขี้ริษยาเนี่ยมันก็ดึงให้ต้องเกิดมายากจน ขาดแคลนทรัพย์สินแล้วก็สถานะต่ำต้อยไปนะคะ
ชัดเจนขึ้นเรื่อยๆเลยครับ เหมือนเป็นสมการชีวิตเลยนะเนี่ย ปัจจัยแต่ละตัวให้ผลต่างกันจริง ๆ ความไม่โกรธส่งผลเรื่องหน้าตารูปลักษณ์ ส่วนการไม่ให้ทานกับความริษยาส่งผลเรื่องฐานะทางเศรษฐกิจสังคม
ถูกต้องค่ะ
ทีนี้ก็มาถึงประเภทสุดท้ายที่ดูจะ perfect ที่สุดเลยนะครับ คือประเภทที่ สี่ ที่มีครบทุกอย่าง สวย ผิวดี รวย สูงศักดิ์ เหตุผลของกลุ่มนี้ก็คงเป็นการรวมเอาข้อดีทุกอย่างมาเลยใช่ไหมครับ
ใช่แล้วค่ะ ถูกต้องเลย ประเภทที่ สี่ นี่เหมือนเอาข้อดีของประเภท สอง กับ สาม มารวมกันเป๊ะๆเลยค่ะ คือในอดีตชาติเนี่ย จิตใจดีงามมาก เป็นคนไม่โกรธเลยค่ะ ไม่สะสมความแค้น ใครว่าอะไรก็เฉยๆ ไม่ขัดเคือง ไม่ฉุนเฉียว ไม่อะไรทั้งนั้น เหมือนประเภทที่ สาม เป๊ะ คุณสมบัตินี้ก็ส่งผลให้สวยผิวพรรณผ่องใสแล้วในขณะเดียวกัน
ครับ
ก็เป็นคนชอบให้ทานมากๆ ให้ตลอดเลยค่ะ ข้าวน้ำเสื้อผ้าของใช้ ดอกไม้ของหอมที่นอนที่อยู่ ตะเกียงให้สมณะพราหมณ์เป็นประจำ เหมือนประเภทที่สองเลย และข้อสุดท้ายสำคัญสุดๆ คือ ใจปราศจากความริษยาโดยสิ้นเชิงเลยค่ะ เห็นใครได้ดี ได้รับการยกย่องเคารพนับถือ ก็มีแต่ยินดี ไม่คิดกีดกัน ไม่ตัดรอนไม่ผูกใจอิจฉาเลยแม้แต่นิดเดียว
สุดยอดเลยครับ
ค่ะ พอคุณธรรมสามอย่างนี้คือ ไม่โกรธ ให้ทานแล้วก็ไม่ริษยา มันมารวมกันครบแบบนี้ ผลบุญมันก็เลยมหาศาล ส่งผลให้เกิดมาชาตินี้เพียบพร้อมทุกด้านจริง ๆ ค่ะ ทั้งสวย ทั้งรวย ทั้งฐานะดีสูงสัก
กระจ่างแจ้งมากครับ พระพุทธองค์นี้ทรงจำแนกเหตุผลของชีวิตตามหลักกรรมได้ละเอียดเป็นระบบจริง ๆ นะครับ แสดงให้เห็นชัดเลยว่า คุณสมบัติทางใจกับการกระทำแต่ละอย่าง มันส่งผลเฉพาะเจาะจงต่างกันไปจริงๆ
ใช่ค่ะ
แล้วพอพระนางมัลลิกาเทวีซึ่งเป็นคนถามเองเลยเนี่ย ได้ฟังคำอธิบายทั้งหมดนี้แล้ว พระนางท่านเอ่อมีปฏิกิริยายังไงบ้างครับ ท่านคิดยังไงต่อคำสอนนี้ครับ
ค่ะ พอพระนางมัลลิกาได้ฟังจบนะคะ ท่านไม่ได้แค่ฟังเฉยๆนะคะ แต่ท่านน้อมเอาคำสอนเนี่ยมาพิจารณาเทียบกับตัวเองเลยค่ะ อย่างจริงจังมากๆ แล้วท่านก็ยอมรับความจริงตามหลักกรรมนั้นเลยค่ะ กราบทูลพระพุทธเจ้าตรงๆเลยว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญที่หม่อมฉันชาตินี้ ผิวพรรณไม่งาม รูปชั่วไม่น่ามองเนี่ยชรอยว่าชาติก่อนนู้นหม่อมฉันคงเป็นคนขี้โกรธแน่ๆเลย คงเจ้าคิดเจ้าแค้น โดนว่านิดหน่อยก็คงปรี๊ดแตกฉุนเฉียว กระฟัดกระเฟียด แสดงความโกรธความไม่พอใจออกมาแน่ ๆ เลยเพคะ
โอ้โห ยอมรับเลยนะครับ
ค่ะ แล้วท่านก็พิจารณาต่ออีกนะคะ กราบทูลว่าแต่ ที่หม่อมฉันชาตินี้ร่ำรวยมั่งคั่ง มีทรัพย์สมบัติมากเนี่ย ก็ชรอยว่าชาติก่อนหม่อมฉันคงได้เคยให้ทานข้าวน้ำผ้าหยุดยานดอกไม้ของหอม ที่นอนที่อยู่ตะเกียงแก่สมณะหรือพราหมณ์แน่ๆเลย แล้วก็ที่หม่อมฉันชาตินี้สูงศักดิ์เป็นใหญ่กว่าหญิงอื่นในราชสกุล หรือหญิงตระกูลอื่นๆเนี่ยก็ชรอยว่าชาติก่อนหม่อมฉันคงไม่มีใจริษยาใครเลย คงไม่เคยคิดกีดกัน ไม่ตัดรอนไม่ผูกใจอิจฉา เวลาเห็นคนอื่นเขาได้รับลาภยศ ได้รับความเคารพนับถือแน่ๆเลยพระเจ้าค่ะ
เป็นการยอมรับความจริง แล้วก็ใช้ปัญญาพิจารณาตัวเองตามธรรมะที่เพิ่งได้ฟังอย่างน่าชื่นชมจริง ๆ นะครับ ไม่ปฏิเสธ ไม่แก้ตัวเลย แต่ยอมรับผลปัจจุบันว่าเป็นเพราะเหตุในอดีตจริง ๆ ตามที่พระองค์ตรัสสอน
ใช่ค่ะ
แล้วหลังจากที่ท่านเข้าใจเหตุปัจจัยในอดีตที่ส่งผลถึงตัวเองในปัจจุบันอย่างชัดเจนแล้วเนี่ย ท่านเอ่อได้ตัดสินใจหรือมีความคิดจะทำอะไรต่อไปบ้างไหมครับ
มีสิคะ นี่คือจุดที่น่าสนใจแล้วก็เป็นแบบอย่างมากๆเลยค่ะ คือพระนางมัลลิกาเนี่ยท่านไม่หยุดแค่เข้าใจหรือยอมรับอดีตนะคะ แต่ท่านมีปณิธานเลยตั้งใจแน่วแน่เลยว่าจะเปลี่ยนปัจจุบันเพื่อสร้างอนาคตที่ดีขึ้น ท่านกราบทูลพระผู้มีพระภาคเจ้าเลยค่ะ หนักแน่นมาก บอกว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ตั้งแต่วันนี้ไปเลยนะพี่คะ หม่อมฉันเนี่ยจะเป็นคนไม่โกรธ จะไม่เจ้าคิดเจ้าแค้นถึงใครจะมาว่าหม่อมฉันมากแค่ไหน หม่อมฉันก็จะไม่ขัดเคือง จะไม่ฉุนเฉียว จะไม่กระฟัดกระเฟียด จะไม่กระด้างกระเดื่อง จะไม่แสดงความโกรธความไม่พอใจออกมาให้เห็นอีกเลยเพคะ
โอ้โห ตั้งใจแก้ไขข้อเสียเดิมเลย
ใช่ค่ะ แล้วไม่เพียงแค่นั้นนะคะ นอกจากตั้งใจจะแก้เรื่องความโกรธแล้ว ท่านยังตั้งปณิธานว่าจะสร้างเหตุดีๆอย่างอื่นเพิ่มด้วยให้ครบเลย กราบทูลต่อไปอีกว่าแล้วก็ตั้งแต่วันนี้ไป หม่อมฉันจะให้ทานคือข้าว น้ำ ผ้า ยวดยาน ดอกไม้ ของหอม เครื่องลูบไล้ ที่นอน ที่อยู่ ตะเกียง แก่สมณะหรือพราหมณ์อยู่เสมอเลยเพคะ แล้วก็จะไม่มีใจริษยาในลาภสักการะ หรือความเคารพนับถือของคนอื่น จะไม่กีดกัน จะไม่ตัดรอน จะไม่ผูกใจอิจฉาใครเลยพระเจ้าค่ะ
โอ้โห เป็นปณิธานที่ทรงพลังแล้วก็ครอบคลุมจริง ๆ นะครับ ทั้งตั้งใจละสิ่งไม่ดี คือโกรธกับริษยา แล้วก็ตั้งใจสร้างสิ่งดี คือการให้ทาน อย่างครบถ้วนตามเหตุผลที่เพิ่งเรียนรู้มาเลย
ค่ะ
นับว่าเป็นการเอาธรรมะมาปรับใช้ในชีวิตจริงแบบทันทีเลยนะครับ แล้วสุดท้ายท่านก็แสดงความศรัทธาเต็มที่ด้วยการประกาศตนเป็นอุบาสิกาด้วยใช่ไหมครับ
หน้าพระพักตร์พระผู้มีพระภาคเจ้าเลยค่ะว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ภาษิตของพระองค์นี้แจ่มแจ้งจริง ๆ หม่อมฉันคนนี้ขอยึดเอาพระผู้มีพระภาคเจ้า พระธรรมและพระสงฆ์เป็นสรณะ เป็นที่พึ่งสูงสุดเลย ขอพระองค์ทรงจำหม่อมฉันไว้ว่าเป็นอุบาสิกาผู้มอบตัวถึงพระรัตนตรัยเป็นที่พึ่งตลอดชีวิตตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปเลยเพคะ
สุดยอดเลยครับ
ค่ะ ก็เป็นการยืนยันถึงความเข้าใจ ความศรัทธา แล้วก็ความตั้งใจจริงที่จะดำเนินชีวิตตามทางที่ถูกที่ควรต่อไปนะคะ
ถ้าอย่างนั้นสิ่งที่เราได้เรียนรู้จากการคุยกันเรื่องมัลลิกาเทวีสูตรวันนี้ก็คือคำอธิบายที่เอ่อชัดเจนมากนะครับ ถึงความเชื่อมโยงระหว่างกรรม คือการกระทำทั้งกายวาจาและโดยเฉพาะทางใจในอดีตเนี่ยกับผลที่มันปรากฏออกมาเป็นรูปธรรมในชีวิตปัจจุบันเรา
อืม ใช่ค่ะอืม
ครับทั้งเรื่องรูปลักษณ์ภายนอก ฐานะทางเศรษฐกิจ แล้วก็สถานะทางสังคมนะครับ โดยพระสูตรนี้ก็จำแนกผู้หญิงเป็น สี่ ประเภทตามส่วนผสมของเหตุปัจจัยหลักๆ สาม อย่าง
อืม
คือความโกรธ การให้ทาน แล้วก็ความริษยา ซึ่งมันส่งผลต่อชีวิตต่างกันไปจริง ๆ น่าพิจารณามากครับ
ค่ะ สิ่งที่น่าสนใจเป็นพิเศษในคำสอนนี้นะคะ ก็คือการชี้ให้เห็นกลไกของกรรมที่มันส่งผลข้ามภพข้ามชาติได้ค่อนข้างเป็นรูปธรรมมาก ๆ เลย ตามคำสอนในพระสูตรนี้นะคะ ท่านเน้นเลยว่าคุณสมบัติทางใจที่เป็นนามธรรมเนี่ยอย่างความโกรธ ความริษยา หรือตรงข้ามคือความไม่โกรธ อย่างขันติ เมตตา แล้วก็การให้ทานหรือจาคะเนี่ยมันมีอิทธิพลโดยตรงเลยนะคะ ต่อความเป็นอยู่ของเราในอนาคต แบบมีนัยสำคัญเลย
ครับ
จะเห็นว่ามีการแยกผลกระทบชัดเจนเหมือนกันนะคะ เช่น รูปลักษณ์ภายนอกสวยไม่สวยเนี่ยไปผูกกับเรื่องอารมณ์โกรธไม่โกรธ ซึ่งก็เหมือนเน้นว่าจิตเป็นนายกายเป็นบ่าวนะคะ
อ๋อ ครับครับ
ในขณะที่สถานะทางสังคมเศรษฐกิจ รวยจนสูงต่ำเนี่ยกลับไปผูกกับการกระทำที่เป็นรูปธรรมกว่า คือการให้ทานแล้วก็สภาพจิตใจที่เกี่ยวกับคนอื่น คือความริษยา ซึ่งเป็นการแยกผลของกรรมแต่ละแบบได้เอ่อน่าสนใจมากๆเลยค่ะ
ครับผม
แล้วถ้าเรามองในภาพรวมที่ใหญ่ขึ้นนะคะ แก่นจริง ๆ ของคำสอนนี้ก็คือ การเน้นเรื่องความรับผิดชอบส่วนบุคคลค่ะ ชี้ให้เห็นว่าชีวิตเราที่เป็นอยู่เนี่ย มันไม่ใช่เรื่องโชคชะตาฟ้าลิขิต หรืออำนาจอะไรข้างนอกอย่างเดียวนะคะ แต่มันเป็นผลโดยตรงจากเหตุคือการกระทำและจิตใจที่เราสร้างสมมาเองในอดีต
อืม
การที่พระนางมาริกาท่านตระหนักรู้ตรงนี้ แล้วแทนที่จะไปโทษนู่นโทษนี่ กลับน้อมมาดูตัวเอง แล้วที่สำคัญคือตั้งปณิธานว่าจะเปลี่ยนพฤติกรรมเปลี่ยนความคิดในปัจจุบัน เพื่ออนาคตที่ดีขึ้น อันนี้คือตัวอย่างที่ทรงพลังมาก ๆ ที่พระสูตรนี้อยากจะสื่อเลยค่ะ แสดงให้เห็นหลักการสำคัญว่า ถึงเราจะกำลังรับผลกรรมเก่าอยู่ แต่เราก็ยังมีอำนาจ มีอิสระที่จะสร้างกรรมใหม่ที่ดี เพื่อกำหนดทิศทางชีวิตในอนาคตของเราได้เสมอนะคะ
ครับ เป็นมุมมองที่ให้พลังแล้วก็เน้นความสำคัญของการกระทำในปัจจุบัน เพื่อออกแบบอนาคตจริง ๆ เลยนะครับ เรื่องราวและคำสอนจากพระสูตรนี้ก็นำไปสู่คำถามที่น่าคิดต่อนะครับ
ค่ะ
คือ ในเมื่อพระสูตรนี้เน้นไปที่ปัจจัย สาม อย่างคือโกรธ ให้ทาน ริษยาเนี่ย มันก็ดูเหมือนว่าการฝึกใจให้สงบไม่โกรธง่าย การมีน้ำใจแบ่งปันช่วยเหลือคนอื่น แล้วก็การมีมุทิตาจิต คือยินดีเมื่อคนอื่นได้ดี ไม่ริษยาเนี่ย จะเป็นคุณสมบัติทางใจและการกระทำที่ส่งผลต่อชีวิตโดยรวมมากที่สุดเลย ทั้งรูปกาย ฐานะ สถานะ
ค่ะ ดูเหมือนจะเป็นอย่างนั้นนะคะ
คำถามคือ มุมมองแบบนี้ที่ให้น้ำหนักกับเหตุภายใน การกระทำของเราเองเป็นหลักเนี่ย มันสอดคล้องหรือว่ามันต่างจากความเชื่อ หรือคำอธิบายในสังคมยุคปัจจุบัน เกี่ยวกับเหตุผลเบื้องหลังความสำเร็จ ความล้มเหลว หรือความแตกต่างหลากหลายในชีวิตคนเราอย่างไงบ้างครับ
อืม น่าคิดนะคะ
ครับ การเปรียบเทียบมุมมองของพระสูตรนี้กับความเชื่อสมัยใหม่นี่น่าสนใจนะครับ เพราะมันท้าทายให้เรากลับมาดูว่า เออ เราให้น้ำหนักกับเหตุภายใน คือการกระทำและจิตใจของเราเองมากน้อยแค่ไหน เมื่อเทียบกับปัจจัยภายนอกที่เราอาจจะชอบใช้อธิบายความสำเร็จ หรือล้มเหลวในชีวิตมากกว่ากัน ก็เป็นประเด็นที่เอ่อน่าจะลองเอาไปคิดต่อยอดกันดูนะครับ
ค่ะ เป็นคำถามที่ดีมากเลยค่ะ
ครับสำหรับวันนี้การพูดคุยของเราก็คงมาถึงช่วงท้ายแล้วนะครับ หวังว่าเนื้อหาจากมลิกเทวีสูตรนี้จะเป็นประโยชน์ และก็อาจจะสร้างแรงบันดาลใจให้ลองพิจารณาตัวเอง แล้วก็พัฒนาชีวิตให้ดียิ่งยิ่งขึ้นไปนะครับ สุดท้ายนี้ก็ขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัย และอำนาจแห่งกุศลกรรมทั้งหลายที่ทุกท่านได้เคยสร้างสมไว้นะครับดลบันดาลให้ทุกท่านประสบแต่ความสุข ความเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปเถิด สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ